สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระสถิตกลางใจไทยทั้งหลาย พระเกียรติยศ ลือเลื่องเกริกกำจาย พสกถวายสดุดีองค์มาตา น้ำพระทัยพระกรุณาที่หาญมั่น แม้ฝ่าฟันผองภัยยังไปหา เพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกข์ปวงประชา ให้ผ่านพ้นวันเวลาอันร้าวราน สองพระหัตถ์โอบอุ้มจึงคุ้มราษฎร์ ชนทั้งชาติปราศจากทุกข์เป็นสุขศานต์ พระราชกิจทอุทิศ พระราชทาน เพื่อสืบงานสานคุณค่าประชาชน ราชมงคล สุวรรณภูมิจึงเบิกฟ้า เชิญปวงเทพเทวาประทานผล เสกพระพร ถวายชัยบันดาลดล มิ่งมงคลพร้อมพรั่งจีรังเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า วิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ